มาริโอ้ไม่เคยลืมมีวันนี้ได้เพราะหม่อมน้อยเปิดใจคบจันจิสุดแฮปปี้ ควรกลับมาร่วมงานหม่อมน้อยผู้กำกับระดับชั้นครูอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์ในภาพยนตร์ดราม่าเขย่าวขวัญเรื่อง Six Character มายาพิศวงรับบทผู้กำกับหัวร้อนเป็นความยากที่ท้าทายเล่าเบื้องหลังการทำงานที่ได้ทำอะไรแปลกใหม่ไม่เคยคิดจะได้ซ้อมบทผ่านระบบซูมมาก่อนส่วนสถานะหัวใจแฮปปี้สุดๆคบนักแสดงสาวสายแดนจันจิจันจิรามากว่าแปดปีแต่ยังไม่พร้อมแต่งงานแค่คอย support ซึ่งกันและกันในคนดังนั่งคุยหม่อมเอ่ยปากชวนโอ้ตกปากรับคำทันทีเลยไหม หม่อมพูดถึงโปรเจกต์นี้มานานน่าสนใจมากเป็นงานที่หม่อมอยากทำมานานเป็นบทที่หม่อมเคยมีโอกาสได้เล่นเองด้วยเพราะว่าบทนี้เป็นบทประพันธ์ของลุยจิ ปิรันเดลโลและรอสอ สดใสพันธุมโกมลศิลปินแห่งชาติคืออาจารย์ของหม่อมน้อยที่คณะอักษรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นคนที่เคยแปลเอาไว้เคยมีการทำละครเวทีที่คณะอักษรยุคนั้นหม่อมเล่นด้วยพอมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการเรียบเรียงใหม่ยิ่งเป็นบทของอ สดใสแปลเอาไว้หม่อมเลยค่อนข้างซีเรียสเรื่องบทบทที่โอ้เล่นยากกว่าที่คิดเอาไว้ไหมยากครับมันไม่เหมือนที่เราเคยเล่นมาค่อนข้างที่จะละเอียดในบทตอนที่เราเล่นตัวผู้กำกับต้องคุมทุกอย่าง เราเองตื่นเต้นเพราะไม่เคยรับบทผู้กำกับเราเป็นนักแสดงไม่เคยคิดมุมผู้กำกับมันก็ยากเหมือนกันเป็นตัวละครมีอาชีพหน้าที่ชัดเจนตัวผู้กำกับเองเป็นคนที่ในเรื่องชื่อคำรณผู้กำกับเป็นเจ้าของสตูดิโอแห่งนี้เป็นนักเรียนนอกเรียนจบด้านกำกับเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองกำลังขึ้นหม้อประสบความสำเร็จมีพระนางคู่ขวัญเป็นที่นิยมในสยามอยู่แล้วคือนิวชัยพลกับแต้วณฐพรเลยเอาสองคนมาเล่นในบทบาทผู้กำกับยากสำหรับตัวโอ้ขนาดไหน เป็นอาชีพที่คุ้นเคยเราคุยผู้กำกับแต่เราไม่เคยมองหรือคิดในมุมของ ผู้กำกับโอ้ไม่ได้สังเกตจนมาเรื่องนี้ไปสังเกตหลายคน คนแรกคือหม่อมน้อยสังเกตกิริยาท่าทางสิ่งที่เขาต้องการยาก กว่าที่คิดหลายเท่าไหมยากกว่าที่คิดแต่พอมีโอกาสได้ซ้อมค่อนข้างมั่นใจ หม่อมให้ซ้อมเยอะซ้อมกันนานใช้เวลาปีครึ่งแต่เราถ่าย สิบวันเป็นอะไรที่แปลกไม่เคยซ้อมหนังหรือเวิร์กช็อปผ่านซูมแปลกแต่มันดีในซูมเวลาใครพูดจะขึ้นหน้าคนนั้นกลายเป็นเรามองเห็นใครคิดหรือพูดอะไรใครจะพูดอะไรต้องรอจังหวะกันนิดนึงแต่ทุกคนรู้จังหวะเพราะซ้อมกันมานานจะโดนหม่อมแซวบ้างหายไปไหนไม่มองกล้องเลยหลับหรือเปล่าหรือบางทีเช้าเช้ามันเพลินอ่านอ่านหลับคาซูมก็มีชีวิตเกือบหาไม่ก็มีคนปลุกมีคนปิดกล้องไปทำโน้นทำนี่ระหว่างที่ซูมซูมโอ้มีแอบไปกินข้าวแอบนอนบ้างไหมมีครับปิดกล้องไปหยิบของแอบกินขนมนิดนึงเป็นจังหวะแวบเดียวเพราะหม่อมดูอยู่ ได้เปลี่ยน character เป็นยังไงบ้างช่วงแรกๆก็ยากเพราะมันห่างตัวเราหาจุดไม่เจอ ตอนอ่านบทครั้งแรกผมไม่รู้เรื่องงงว่าเรื่องนี้คืออะไรบทชั้นครูเป็นแบบฝึกหัดที่ยากสำหรับเรา เราหาตัวละครตัวนี้ไม่เจอโชคดีเราทำงานกับอาจารย์หม่อมน้อยคอยประคับประคองหม่อมเน้นซ้อมเยอะมากเข้มกว่าทุกเรื่องอารมณ์ตัวละครละเอียดมาก ต่อให้รวดเร็วแต่ละเอียดเราจะไม่ทำงานดึกทุ่มก็เลิกทำได้จริงๆปกติกองหม่อมไม่เคยเลิกเร็วแต่เรื่องนี้หม่อมเลิกเร็วเพราะว่าเราถ่ายกันติดสิบวันวันอื่นกลัวจะไม่ไหวกันหม่อมเลยวางเราต้องเสร็จทุ่มหนึ่งวันรุ่งขึ้นเริ่มตีห้าก็เคยถ่ายละครโหดกว่านี้แต่คนละแบบกันการซ้อมที่มันชัดเจนและแน่นทำให้พวกเราแข็งแรงวันจริงไม่เคยถือบทกันอีกเลยซ้อมจนถึงจุดพูดทั้งเรื่องโดยไม่ได้ดูบทก็ได้เพราะพูดทั้งวันก็เข้าในเนื้อหลายๆคนเวลาร่วมงานกับหม่อมจะเกรงกดดันโอ้ละเป็นไหม เราไม่ได้เกรงหรอกครับแค่เป็นห่วงอยากให้ออกมาดีที่สุดและนักแสดงเรื่องนี้จะเป็นศิษย์ของหม่อมหมดเลยพี่เจี๊ยบสักราชผมเคยร่วมงานตั้งแต่จันดารามาเจอพี่เจี๊ยบเชื่อเฉือนไม่กินเส้นกันพี่เจี๊ยบส่งอารมณ์ดีมากๆครั้งนี้ได้ฟาดฟันกับแพนเค้กเขมนิจด้วยพี่แอฟทักษอรพี่ฮัทไม่เคยร่วมงานส่วนนิวชัยพลกับแต้วณฐพรเจอกันมานานแต่ไม่เคยเล่นหนังกับแต้วพี่บอยปกรณ์เคยเล่นหนังด้วยแต่ไม่เคยเล่นหนังหม่อมด้วยกันพอสนิทกันสะดวกใจไม่ต้องจูนอะไรเยอะขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ